สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าชีครับและวันนี้นะครับเราจะมาทำสิ่งที่แปลกประหลาดมากที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนลองกินช็อกบอลยักษ์แบบคนจีนเมื่อกี้ผมเห็นคลิปนี้มานะคนก็คือพี่สาวจีนคนเนี้ยเขากำลังกินอะไรสักอย่างที่มันดูแล้วแปลกประหลาดแต่มันน่ากินสุดๆไปเลยครับทุกคนหลังจากที่ผมทำการ research และหาข้อมูลและสแกนต่างๆออกมานะครับผมสรุปได้ว่ามันคือช็อกบอลยักษ์ครับและวันนี้เราจะไปทำช็อกบอลยักษ์ลองกินกันแบบพศจีนไป อืม มา
ฮะ
ขึ้นมา ขึ้นมาไม่เนียนอีกแล้วขึ้นมาแล้วเขินไงเขินตัวเองทำตัวติ๊งต้องเล่นอะไรไม่รู้เนี่ยแล้วเหยียบตีนนี่ทำไมหยุดเหยียบตีนตอนเขินทีเขินได้แต่อย่าเหยียบตีนตีนกูแบนหมดแล้วเอาว่าอย่าผมจะทิ้งหน้าที่การทำช็อกบอลยักษ์กับพศจีนให้โอจาม่าทำครับผม
โอ๊ยมันไม่ทำ
ไม่มาดีดีใช่ไหมมา
อันนี้วิ่งเล่นเหรอพี่
อะไรรู้จิ้มตูดกูเมื่อกี้ โอปป้าแอนอาจุมม่ามีมอฟอดีเยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ และจากสิ่งที่เราการทำการเช็คมานะครับคนเขาใช้เส้นคูนาฟ่า
มันช็อกโกแลตดูไบเหรอ
ไม่ใช่มันยิ่งกว่ารอบนี้เป็นสิ่งใหม่ที่อาจจะมาฮิตแทนช็อกโกแลตดูไบก็เป็นได้เริ่มเลยกระทะร้อนยัง เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ามันร้อนจริงนะพี่เริ่มทอด
เนยอะพี่
เออบี้ทำไมไม่ใส่เนยก่อนอะครับ บี้มันเลอะเทอะหมดแล้วนะ ทำไมทำแบบนี้อะบี้ นี่
เนยเนย
ใส่เนย
อันนี้ไม่ใช่เนย เราล้อเล่นมันคือเนยมา
ใส่เนยเรียบร้อยใส่คุณอัลฟา
พัด อุ้ยพัดทำดีๆเฮ้ยออกไป เค้กก็ได้ดูดิ
ทำดีๆสิอีหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวนี้เรียกแฟนว่าอี
อะไรที่ว่า E B B หนึ่งใช่ B หนึ่งที่ B สองไม่เหรอ
เขาไม่เคยเรียกแกว่าอีเลย
ย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆว่าแปดปีที่แล้ว
ทุกคนรู้ป่ะที่เรามาเร็วแบบเนี้ยเพราะอีทัชชี่อีทัชชี่
คนเรามันก็เปลี่ยนไปแล้วทำไมทัชต้องเอาแบบอดีตมาพูด
ทำอะไรก็ผิดอ่ะตอนนี้
เออพี่ รู้ตัวก็ดีพี่
เออหัดรู้ตัวบ้างเหอะมันไม่ใช่ไม่ผิดกูไม่ผิดอยู่ทุกวัน
ใครเห็น พวกมึงหาอะไรขึ้นมาแล้วกูจับตามองอยู่ จับตามองตลอดเวลา
ละลายช็อกโกแลต เราไม่ต้องผัดมันเยอะแต่มันจะค่อยๆละลายเองถ้าใจเย็น เฮ้ยทัด
รอช็อกโกแลตละลาย พร้อมกับไม้ถูสภาพ ก็ปกติดีนี่อันนี้คือเราเคลือบช็อกโกแลตแล้วใช่ไหม
ยังนี่อันนี้ที่เขาผัดมาเมื่อกี้ไง
ไม่มีไฟพี่เมื่อกี้แสงไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดี ก็เลยผัดมาไหมมาขั้นตอนต่อมานะเราต้องเอาเส้นกุนาป้าทอดของเราเนี่ยไปใส่ในช็อกโกแลตที่เราเพิ่งอุ่นมากำลังเหลวๆนะครับ คลุกให้เข้ากัน
ทัดทำดีๆมันโห
เขาบอกให้คลุกให้มันคั่วให้มันนัว
วันนี้ทัดทำอะไรพังหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
ทั้งใจเย็นๆนี่
เสียได้
ดีไม่ได้มันเลอะนะ
มันยังอยู่ในเขียง
เราต้องค่อยๆทำนะคะอย่าให้มันแบบ กระเด็นเหมือนของทัดเด็ดขาด
ฉันว่าเราสองคนคงทำครัวด้วยกันไม่ได้ฉันว่าเราสองคนคงทำครัวด้วยกันไม่ได้เราสองคนคงทำครัวด้วยกันไม่ได้ จะอร่อยเกินไปว่ะ มาขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำตัวแป้งโมจิเพื่อไปคุมอีกรอบหนึ่งเราทำการให้ตรงนี้มันสะอาดหน่อยให้มันไม่ติดแป้ง สะอาดเป๊ะ ก็ไม่แปลกนี่เห็นคนดีๆก็ทำเงี้ยแหละ คิดว่าฉันจะพลาดท่าให้แกได้ไงฮะ คิดว่าแกทำได้ได้ไง แป้งโมจิ
เฮ้ยทัดทำแป้งโมจิเองเหรอ
อืม
นุ่มมาก นุ่ม
เอาเราทำการนวดให้แบบว่ามันบางที่สุดเท่าที่ทำได้
ทัดอย่าไปลงช็อกโกแลตนะครับครับทำไมทำไม่ฟังเขาเลยอะวันเนี้ย
ทุกคนว่าพวกเราจะทำอาหารรอดไหมครับ
เฮ้ยทัดพังแล้ว
มันกินได้เพราะเราจะกินไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับวันนี้พวกเราจะกิน
อย่าใช้คำว่าพวกเรา
พวกพี่
ไม่พวกเรา
ทัดคนเดียว
หลังจากที่เราทำแป้งโมจิแบนๆอย่างนี้แล้วเราก็จะเริ่มทำการ แปะครีมลงไปครับ ทาให้ทั่ว
ทัดทำดีๆได้ไหมอุ้ยทัดเราจะไม่กินกับทัดแล้วนะ
อ่าทำให้หน่อย
ต้องให้ไปทำอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาดเลย อุ้ยจุดอุ้ยจุด
เฮ้ยมันตอน โอ้โหเหม็นด้วยบ้าเลยปลาครีมด้วยนะแต่ผมมันยากเหมือนกันนะเพราะโมจิค่อนข้างขาดง่ายเหมือนกันนะทุกคนไม่เป็นไร เพราะว่าต้องใช้มือ
เมื่อกี้เขาไม่ได้ตดทัดตดนะทุกคนแต่เขาบอกว่าตดเพราะว่าได้ยินเสียงทัดตดก็เลยวิ่ง
แหมดูหน้าก็รู้แล้วว่าแกตดบีฉันทำไม่ได้
เอ้า ทั
ทาให้ทั่วที
เขาว่าเราห่อเลยดีกว่า
โห
ยัง อย่าเพิ่งห่อขี้รอก่อนต้องแปะขนมปังไปก่อนชั้นหนึ่ง
ตรงนี้เหรอ อ่านแล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ดิ
มันทำได้ไม่อร่อย
เอาตามด้วยเส้นคุณไฟเราเคลือบไว้
แล้วคุณล้างมือนานจังว่าคุณอ่ะ
ล้างไม่ออกเนี่ยมันติดเลย
แล้วก็ตามด้วยเส้นคูนาฟ่า กระจายเส้น ให้ทั่วเลยแล้วก็ห่อเลย
ใช่ มันจะเหมือนของพ่อสอนจีนเนี่ยพี่
น่ากินอยู่นะ
อ๋อน่ากิน
นี่หรอ
Yes ใช้มือเลยเลยหลังจากที่ตดเมื่อกี้ได้ล้างยัง
ยังเลย แล้วตดเกี่ยวอะไรกับมืออ่ะพี่ แล้วพี่ตดไม่ใช่ผมด้วย
คลิปนี้ต้องรีเพย์ตดบ่อยๆนานๆทีจะมีประวัติศาสตร์มาตด
ไม่เจอ
ใส่ไม่ต้องเยอะแค่โปะๆโรยๆไว้
เฮ้ยถ้าเขาไม่ชอบกินอันนี้
มันต้องใส่
ไม่ชอบกินอีเม็ดเนี่ย แข็งไม่อร่อย อุ้ยดูดิเนี่ยไม่เคยฟังกันเลยไง
และขั้นตอนสุดท้ายเราต้องทำการแรปให้เป็นทรงกลมจะต้องจับขนมไปด้วย
จับแล้วยกขึ้นมาพี่
ยกขึ้นมาเหรอ
ยก ใช่ต้องยก
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมไอเม็ดช็อกโกแลตมันทิ่มอ่ะ
ใช่อย่างเงี้ยแหละ
ไม่อร่อยแล้วยังมาทิ่มอีก อร่อย
ยกไว้นะ วางก่อนนะค่อยๆนะใจเย็น
นี่
ใจเย็นใจเย็น
เอาไว้
เอาไว้ให้ดีนะ ยกไว้ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนมันหกมันหก ยกไว้ เอียงไปข้างหน้านึงเดี๋ยวมันหกอืม
เดี๋ยวพี่
หืม
มือเขาไม่ได้อยู่ข้างใน
เอาวางวางมือวางมือดึงมือออกมาได้ไหม ไม่เป็นไร วางอย่างนี้แหละ กินอย่างนี้แหละ
ดูดิ
เฮ้ยโห
ว่าแกล้งเขาเปล่าเนี่ยคลิปเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยด้วยฝีมือของพวกเราแม้มันจะดูแย่ตอนแรกแต่ท้ายก็ออกมาดี แฮกเว้ย
วันนี้เป็นไรปะเนี่ยทัด ทัด เมื่อไหร่จะได้กิน อะไร
เป็นจังหวะของเขาไงโป๊ะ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 อย่างเงี้ย
เห็นหน้าเขาเราอยากจุ๊บหาเลยเหรอ
หมดลมเลยตอนนี้นี่นะครับแบบคนจีนเราจะมาลองตัดดูว่าเป็นยังไง เขาหั่นอย่างนี้นะคุณ ฉีกนี้ โอ้ มันยืดมันยืด มันยืดได้ ไป อืม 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 ความกรอบนอกนุ่มในหนึบกลางแล้วแป้งโมจิที่เรานวดมันอร่อยมาก มันไม่เหมือนการกินเค้กชีส รสบอลยักษ์ที่บอกว่ามันติดเหงือกติดเหงือกติดเหงือกจริงๆ หืม
แอบลองตักให้ดูนะทุกคน โอ้อุ้ยยังจริงเป็นโมจิเลย
แต่มันอร่อยมากนะมันมีความแบบว่า
มันเข้มข้นอ่ะดูดิ
ขนมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่ะอืม
ข้นคือแบบ ช็อกโกแลตแบบแน่นๆอ่ะ คุณคือคนทำเฮ้ย พาดอุ้ยมันเหนียวมาก
อืม อืมอร่อยว่ะ
มันเหนียวอ่ะ
เหมือนกินโมจิ
อืมอร่อยข้างในอร่อยมาก อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เส้นกูน้ำปลาติดคอ
ออกไหมพี่
อีกนิดนึงอะปอดกูหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราจะลองกินกับ ลูกชิ้นก่อน
ป้าทำทำเป็นหรือเปล่าทำให้มา ไม่ไม่พี่มันแน่นนังอ่ะ ทำไม่ออก
ปกติมันต้องออกเป็นฟู่ๆไหมอะวะ
เออ
แรง
เออ ได้แล้ว
กินคู่กับเส้นโควานาป้า อืมอร่อยโคตรนุ่ม
ข้างในมันแข็งมากเลยเขางงข้างในมันคือเหล็กหรืออะไรแต่ตรงกลางมันแข็งเป็นหินนะพี่ลองแทะอย่างเงี้ย
เออวะแข็งมาก
จริงทุกคนฟังเสียง มันเป็นไอติมหรืออะไรอ่ะพี่ชัดเอามือล้วงเข้าไปทำไมอะคะ
ฉันเจอฉันเจอฉันเจออะไรบางอย่างมันคือก้อนคูนาฟ่าที่ชุบกับช็อกโกแลตจนแข็งดูดิ
ใช่หรอไม่ใช่พลาสติกอะไรใช่ไหมพี่
อืมกรองห้าอืม
นะ
ไง
อื
อืม
ม
อืม
อื ม
อืมลองเอาไอติมยัดมา
ไหน
นี่เนี่ยใส่แล้ว
อ้าวนึกว่ามา อาเดียว
กินอย่างนี้ นี่ เป้งๆนี่แหละไป มุมมุมไหนดีวะ อืม อืม
เสียวฟันน่ะ
อีกลูกสุดท้ายที่เราจะกินคือ เทนมใส่ โอ้ Oh my gosh look at that wow look at that
เขากินกันอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่นี่มันจะไม่แบบหลุดออกมาน้ำนมมันอะ โว้ โมก้าสีนมฉ่ำๆครับ อืมผมเนี่ยโอ้นมละ อืม
อืม
นุ่มนิ่มเลย
อืม อร่อย
มันเส้นอะนิ่มเลย
อืมใส่นมเพิ่มมาอีก
อืม อืม อร่อย ลองกินแบบทุกอย่างผสมรวมกันเรียบร้อยไป อืมยืด สุดจริงอันนี้ลองไปทำได้ไม่ยากนะให้กี่คะแนนมาเนี่ย
สิบสิบ
สิบเต็มสิบจริงอันนี้บอกเลยแต่ก็อย่าทำตามนะครับไม่จำเป็นต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เอาเล็กลงหน่อยก็ได้ผมว่านะอันนี้น่าจะใหญ่ไป
หนึ่ง
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับทำขายไหม
เออ
หรือจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็น โอป้าจะว่ามีเช็ครถใหม่
ตัวช็อกบอล
ช็อกบอลจีน
โอปป้า and อาจุมะ
มี
มีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำ
มีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
ปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุมามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวก มีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่สองตากล้อง ขอคนที่ถือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คล่อง ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆตัวติดอาจุมากับโอป้าไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลย มีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ สองหมื่นสามพัน มั่นใจ skill แค่ไหนเรียกมาเท่านั้นได้เลยเต็มที่จ่ายไม่อั้นใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajumma jobs at gmail dot com
แล้วมาเป็นทีมงานปี สองพันยี่สิบห้า กับพวกเรานะคะ